ในทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเรื่องของอาหารการกินมีความสำคัญกับสุขภาพมาก และยังมีอีกหลายท่านที่มีความเข้าใจกับความเชื่อที่ผิดอยู่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของน้ำมันปาล์มที่เรานำมาใช้ในการทำอาหาร ซึ่งน้ำมันปาล์มเนี่ยแหละค่ะ เป็นหัวใจหลักในการทำอาหารอร่อยๆหลายเมนู
วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจจากความเชื่อที่ผิดๆกันใหม่ ด้วยคลิปดีๆที่เข้าใจได้ง่าย จากกลุ่มรณรงค์เพื่อคนไทย รู้จริงเรื่องน้ำมันปาล์ม
ที่จะนำมาให้เราได้ดูและแชร์ให้เพื่อนๆกันในวันนี้ครับ
รับรองค่ะ ว่าเราจะได้รับความรู้ที่มีประโยชน์กันแน่นอนค่ะ กับแคมเปญ
Yes Palm Oil
Oil
Yes Palm Oil ตอนที่ 1 ความเชื่อกับความจริงของน้ำมันปาล์ม เราเชื่อกันว่าน้ำมันปาล์มมีคอเลสเตอรอลสูง แต่ความจริงก็คือ ไม่มีคอเลสเตอรอลสักนิดในน้ำมันปาล์ม นั่นเป็นเพราะ พืชไม่สามารถสร้างคอเลสเตอรอลได้ ซึ่งหมายความว่าไขในน้ำมันปาล์มไม่ใช่คอเลสเตอรอลอย่างแน่นอนครับ เราเชื่อกันว่า น้ำมันปาล์มเป็นไข แต่ความจริงน้ำมันทุกชนิดก็เป็นไข อธิบายง่ายๆดังนี้ครับ เมื่อเราเอาน้ำมาแช่เย็นจนกลายเป็นน้ำแข็ง และเมื่อนำออกมาตั้งในอุณหภูมิห้องปกติ น้ำแข็งก็จะละลายกลายเป็นน้ำบริสุทธิ์เหมือนเดิม กรณีของน้ำมันปาล์มก็เช่นเดียวกัน เมื่ออยู่ในจุดเยือกแข็งของตัวเอง น้ำมันปาล์มก็จะกลายเป็นไข และเมื่อทิ้งในอุณหภูมิห้องปกติ ก็จะละลายกลับมาเป็นน้ำมันปาล์มดังเดิม โดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สาเหตุเป็นเพราะน้ำมันทุกชนิดต่างก็จับตัวเป็นไขเมื่ออยู่ในจุดเยือกแข็งที่ระดับอุณหภูมิแตกต่างกันไปตามชนิดของน้ำมัน แต่เมื่อนำมาวางในอุณหภูมิห้องที่ปกติ ไขก็จะละลายกลายเป็นน้ำมันชนิดนั้นๆ ดังเดิม ดังนั้น ไขในน้ำมันปาล์มจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มีการรวมตัวของโมเลกุลน้ำมันที่ความเย็นในระดับที่ต่ำมากเท่านั้น ซึ่งอุณหภูมิในร่างกายของคนเราอยู่ที่ 37.5 องศาเซลเซียส เมื่อเราบริโภคน้ำมันปาล์มเข้าไป ก็ไม่มีทางที่น้ำมันจะเกิดเป็นไขขึ้นได้ภายในร่างกายของเรา เพราะจุดเยือกแข็งของน้ำมันปาล์มนั้น ต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายของเรามากนั่นเองครับ เราเชื่อกันว่า น้ำมันปาล์มเป็นน้ำมันคุณภาพต่ำราคาถูก แต่ความจริง ปาล์มน้ำมันมีเบต้าแคโรทีน โอเมก้า 3 6 9 โปรวิตามิน A และวิตามิน E ในปริมาณสูง ที่พิเศษกว่านั้นคือน้ำมันปาล์มสามารถผลิตได้ภายในประเทศ ทำให้ใช้ต้นทุนในการผลิตที่ต่ำกว่าจึงมีราคาไม่แพง นอกจากนี้ยังมีรายได้จากการส่งออกน้ำมันปาล์มไปยังต่างประเทศ เป็นการสร้างรายได้ที่มั่นคงให้เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันได้อีกด้วย เราจึงมั่นใจในความปลอดภัยของน้ำมันปาล์มทุกๆขวด ทุกครั้งที่เปิดใช้ในการปรุงอาหารไม่ว่ามื้อไหนๆก็ตาม Yes Palm Oil
สำหรับผม Yes Palm Oil แน่นอนครับ
Yes Palm Oil.
Yes Palm
Oil.
Yes Palm Oil.
Yes Palm Oil.
Yes.